ไพ่อยากบอกอะไรคุณสำหรับคนที่จะผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ไพ่อยากสื่อสารอะไรให้กับคุณได้รู้นะคะ มาดูกันจ้า เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัว ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ มาดูกันเลยจ้า จะเสี่ยงหยิบไพ่นะคะ ก็สามใบ หนึ่ง สอง ข้างบนสาม มาดูกันจ้า ไพ่อยากสื่อสารเรื่องใดให้กับคุณที่จะผ่านมาเจอคลิปนี้ ว้าว คุณจะได้โชคลาภก้อนใหญ่นะคะ โชคลาภแบบฟลุกๆนะคะ หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญนี่หมายถึงการมีโชคลาภแบบฟลุกๆนะคะ หรือว่าเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะ เป็นของขวัญก้อนใหญ่ หรืออาจจะเป็นข่าวดีในเรื่องการเงินนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องการเงิน หรือจะเป็นโชคลาภในเรื่องการเงินนะคะ เป็นอะไรที่ดีมาก มาดูใบที่สอง วับ ว้าว คุณจะได้ข่าวเรื่องการเงินที่มีโชคลาภจริงๆค่ะนี่ กำลังจะมีคนนำของขวัญมามอบให้คุณนะคะ หรือกำลังจะมีคนเข้ามารักมาชอบมาจีบนะคะ จะมีคนนำของขวัญมามอบให้กับคุณนะคะ มีคนเดินทางกำลังจะนำสิ่งดีๆ มามอบให้คุณ ไม่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของความรักก็ได้นะคะ นี่จะมีคนเข้ามารักมาชอบมาจีบนะคะ มาสานสัมพันธ์กับคุณก็ได้ แถมอาจจะได้ของขวัญหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ นี่ของขวัญ มีแต่ไพ่ มาดูใบสุดท้ายกันจ้า ว้าว จริงๆแล้วนี่ คุณอาจจะได้ของขวัญจากคนรักเก่า หรือไม่ก็แฟนเก่า เพื่อนเก่านะคะ จากคนรักเก่าๆ หรืออาจจะเป็นเพื่อนบ้าน คนที่คุณรู้จักนะคะนี่ หกถ้วยนี่ก็อาจจะเป็น จะได้ของขวัญจากคนรักเก่า หรือว่าเพื่อนเก่าจะได้เจอหน้ากันที่ไม่เคยเจอกันมานานนะคะ คนที่คุณคุ้นเคยนะคะนี่ เป็นเรื่องราวที่ดีมากเลยค่ะ คุณจะมีโชคลาภนะคะ ได้รับของขวัญ หรืออาจจะได้รับโชคลาภจากเรื่องการเงิน หรืออาจจะได้รับของขวัญจากคนรักนะคะ หรือจะได้พบรักกับ เนี่ย จะได้รับของขวัญจากคนรักเก่านะคะ อาจจะได้กลับมาเจอกันนะคะ คนรักเก่ากำลังจะเดินทางกลับมาหาคุณก็ว่าได้นะคะ คลิปนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ดีมากเลยนะคะ มีทั้งโชคลาภทางการเงิน มีทั้งจะมีคนรักนะคะ คนรักเก่าๆนะคะ หรือเพื่อนรักเก่าก็ว่าได้นะคะ คนเก่าๆที่คุณรู้จัก เขาก็จะมามอบสิ่งของ สิ่งดีๆ หรืออาจจะเป็นของขวัญนะคะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณที่ไปมอบของขวัญให้กับคนรักเก่าหรือเพื่อนเก่านะคะ คลิปนี้ก็ฝากทุกคนไว้แค่นี้นะคะ เป็น